สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามากินข้าวมื้อเช้านะครับ วันนี้ผมก็จะพามากิน เมื่อกี้ผมตักข้าวกินอ่ะ ข้าวอ่ะ หมดหม้อ นะครับ ก็ว่าแสดงว่าเพิ่งกินข้าวเมื่อเย็น นะครับ แล้วก็กินข้าวเหลือนะครับ ข้าวเหลือเนี่ยผมก็กินไม่ได้อยู่ดีนะ ก็เมื่อกี้ ผมเอาข้าวเหลือนะที่กำลังจะหมด เอาไปผัดในกระทะเทฟลอน ก็จะทำให้ไม่ติดกระทะนะครับแล้วก็จะกินได้อร่อยกว่าเลยนะ นี่ครับเวลาทำข้าวผัดแดดไม่ให้ติดกระทะก็ต้องใช้กระทะเทฟลอน นี่ครับกับข้าวผัดกระเทียมแต่ผม ที่เป็นเม็ดสีดำๆเนี่ยก็คือพริกไทยนะผมชอบกินพริกไทย นี่ครับกินพริกไทยอันนี้ผมก็จะมาเสริมด้วยนะครับ ข้าวผัดอะไรกินเปล่าไม่ได้ <laughs> ต้องมีกับข้าว ข้าวผัดกระเทียมข้าวสวยเนี่ย ก็ต้องมีกับข้าวนะฮะ ถ้ากินข้าวแบบไม่มีกับข้าวกินข้าวแบบเปล่าๆไปเลยเนี่ย มันเป็นปอบนะฮะก็มี ซี่โครงหมูทอดนะครับแล้วก็ทอดมันข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีไข่พะโล้หมูเปื่อยนะฮะ ปลากระพงแดดเดียวทอดนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ จิ้มทอดมันข้าวโพด จิ้มซี่โครงหมูทอดเนี่ยก็คือ น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มรสเด็ด นี่แหละครับน้ำจิ้มรสเด็ด เดี๋ยวละเดี๋ยวกินข้าวกัน เลยครับอันนี้ก็คือซี่โครงหมูทอดโอ้โห เนื้อหมูนี่เปื่อยมากเลยนะครับนุ่มเลยแหละนะฮะหมูสามชั้นก็ซี่โครงหมูก็เป็นซี่โครงหมูหมักนะฮะ ถ้าจะเป็น หมูทอดหมูย่างนะครับ หรือเอาไปทำอะไรเนี่ย ก็ต้องหมักนะฮะ ถ้า เอาหมูไปทอดหรือเอาไปย่างเนี่ย ถ้าไม่ปรุงหรือไม่หมักเนี่ย มันก็จะทำให้ไม่มีรสชาติ นะครับ นี่ครับเรามาชิมกันเลยครับ เข้ากันนะข้าวผัด กระเทียมใส่ หมูทอดนะฮะ ข้าวผัดหอมกลิ่นไหม้กระทะ ครับน้ำจิ้ม อร่อยมาก ทอดมันข้าวโพดซี่โครงหมูทอดอร่อยมาก น้ำจิ้มเนี่ยแซ่บมาก เผ็ดแซ่บ ข้าวผัดหอม หรือข้าวผัดกระเทียม ผมก็ใส่น้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาล แล้วก็ใส่กระเทียม ข้าวผัดกระเทียมเนี่ยเราก็จะใส่กระเทียมกับพริกไทยเยอะหน่อย ก็จะทำให้มีกลิ่นหอมต่อข้าว ซี่โครงหมูอ่ะ ให้กินแต่เนื้อ ห้ามกินกระดูก อย่ากินกระดูกนะ ไม่ใช่หมา เฮ้อ นี่ครับ หมูทอดชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นโตๆ ตักยากหน่อย ก็เป็นห่อกระดาษ กระดาษซับน้ำมัน นี่ครับ มากินไข่พะโล้นะครับ ไข่พะโล้เนี่ยก็มีหมูเปื่อยนะครับ ผมชอบกินหมูเปื่อยในไข่พะโล้ ชิมครับ ไข่พะโล้หอมสวัสดิ์ หมูเปื่อย กินไข่พะโล้และหอมสวัสดิ์นะต้องใส่หมูเยอะๆ ข้าวหมูเยอะๆ นี่ครับ ไข่พะโล้ผ่าแล้ว เด้งดึ๋ง มาซดน้ำ แกงส้ม แกงส้มปลาดุกทะเล ชิมหน่อย แกงส้มอ่ะ แกงส้ม โอ้โห ถูกต้อง แกงส้ม มองไปนึกว่าแกงเผ็ด ใส่กะทิ ทอดมันข้าวโพดครับ จิ้มไปเลยครับ นี่ครับ ผมชอบกินน้ำจิ้มไก่อะ ผมกินไม่เป็น กินเป็นแต่น้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มเผ็ดๆ เนี่ยผมชอบ ซี่โครง มือแกะกระดูกเลย ใช่ครับ ห้ามกินกระดูก กินเนื้อครับ อร่อย อย่าไปกินอันไหม้นะครับ เป็นมะเร็ง แกงส้มนะ มองไปโห นึกว่าแกงเผ็ด ใส่กระเทียมด้วยนะ หอม ทอดมันข้าวโพดน่ะ กินกับข้าว หรือกินเล่นก็ได้ สองชิ้น อร่อย หอม หวานพ่อผมทอด ผมทำเอง นี่ครับ มากินปลากระพงแดดเดียว ปลากระพงแดดเดียวกินเล่น จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแซ่บๆ เนี่ย เข้ากัน กินกับข้าว ผัดกระเทียม